งานเข้าแล้วช่างหนึ่งจักรเย็บผ้ามีปัญหาทำยังไงดีก่อนอื่นช่างหนึ่งก็ไปตรวจสอบดูแล้วสปริงตัวนี้มันใช้งานมาเนิ่นนานแล้วดูจากสภาพจักรมันก็คือเก่าแก่โบราณกำกึกแล้วแต่ว่ามันยังใช้ดีอยู่นะช่างหนึ่งก็ใช้ไปซ่อมไปแต่ตอนนี้ตรวจเจออีกส่วนหนึ่งก็เป็นหัวกะโหลกนะที่มีปัญหาแต่ว่าก่อนอื่นจะต้องถอดอะไหล่จักรตรงจุดนี้ถ้าเกิดเพื่อนๆมีปัญหาเพื่อนๆที่เป็นช่างเย็บผ้าเหมือนกันมีปัญหาตรงจุดนี้นะสามารถถอดมาได้มันจะใช้น็อตถึงสองตัวไปซื้ออะไหล่มาประมาณสักยี่สิบบาทเองนะเออเราก็มาซ่อมกันเองได้แล้วก็ทำออกมาทำความสะอาดมันจะมีตัวน็อตติดอยู่ตรงตรงตรงที่ตัวอะไหล่ทีมจะมีแกนไว้ระวังแกนมันหล่นนะแล้วก็เราก็ถอดแล้วก็ประกอบ สอดเข้าไปเพราะงั้นเถอะสปริงอ่ะสปริงนี่สำคัญมากอย่าให้มันแน่นเกินนะให้มันสามารถให้ตัวได้นี่เองครับไม่น่าละช่างหนึ่งเย็บผ้าแล้วมีปัญหามันเป็นถั่วงอกมั่งอะไรมั่งมีปัญหาที่ไหนนะตัวนี้มันมีปัญหาด้วยส่วนหนึ่งนะมันหักนั่นเองช่างหนึ่งก็ลืมสังเกตเนาะ เออเสร็จแล้วนี่ประกอบแล้วจะเป็นแบบนี้ครับเนี่ยอืมแล้วก็เนี่ยมายึดน็อตตรงข้างๆนี่ก่อนจับยึดน็อตอย่าลืมน็อตตัวข้างในก่อนนะเออข้างในตรงที่อะไหล่มันอะ เสร็จเรียบร้อยเราก็เช็คใส่น้ำมันบ้างแล้วก็ประกอบเข้านะเออ ก็ต้องเสียเวลาไปอีกส่วนหนึ่งนะครับการทำงานเนาะแต่ว่าต้องซ่อมก่อนซ่อมเสร็จก็เนี่ยอันเก่ามันมีปัญหาครับตรงนี้ใช้มานานแล้วก็ซื้ออันใหม่นะครับแบบ จำๆเลยสแตนเลสอย่างดีเลยครับเออก็เสร็จแล้วก็ลงมือทำลองเช็คเช็คดูว่าเป็นยังไงอืมเจ็บ โอเคตะเข็บแจม จัดไป ทำงานต่อนะบ๊ายบาย